อันนี้สายรบพิเศษนะ สายนี้50แล้วตอนนี้ยังไม่หมดเลย 50ก็ยังมีเพื่อนเรานะยังไม่ผ่านสถานีนี้ก็มีนะครับ สถานีนี้ก็ยังมีออกเรื่อยๆครับทุกคน ก็มีออกอีกครับทุกคนครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ใครเข้าเรียนนี่กลับบ้านทั้งหมดเลย ใครเข้าเรียนเสียบนี่กลับบ้านทั้งหมดเลยแปลกมาก สวัสดี FC ทุกท่านครับผมโทนี่ปลัดรบพิเศษครับวันนี้ก็จะพามาดูการทดสอบนะ เพื่อบรรจุและสั่งใช้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนนะครับของจังหวัดชัยภูมิมีกิจกรรมอะไรนั้นไปดูเลย ตอนนี้ FC ทุกคนอยู่กับผมครับโทนี่ปลัดรบพิเศษครับวันนี้ก็จะพาท่านนะครับมาชมการทดสอบร่างกายนะครับเพื่อการ บรรจุและสั่งใช้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดชัยภูมิครับตอนนี้ท่าน ว่าที่นายกองเอกการจรัสเอียดทองใสนะครับ ท่านหัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดชัยภูมินะครับก็กำลังชี้แจงนะฮะซึ่งกติกาในปีนี้นะฮะตกสถานีใดสถานีหนึ่งก็คือจะไม่มีสิทธิ์ ไปทดสอบสถานีต่อไปนะครับซึ่งก็เป็นด่านที่ถือว่ามีความสำคัญและก็หนักพอสมควรนะฮะและสิ่งสำคัญคือปีนี้นะครับคณะกรรมการสอบทุกคนนะครับก็ทำการสอบโดย มีความยุติธรรมนะครับยุติธรรมตามกฎหมายนะครับก็ มีการสาธิตนะฮะตอนนี้อยู่ในช่วงของการสาธิตท่าที่ถูกต้องท่าไหนที่จะนับคะแนนให้ท่าไหนที่ผิดไม่นับคะแนนให้นะครับแล้วก็มีนวัตกรรมเห็นไหมฮะก็จะเป็นลูกบอลนะครับช่วยในการนับคะแนนครับมาดูกันนะฮะว่าคนแรกนะฮะจะเป็นยังไงบ้าง ว้าว เตรียมตัวมาไหมฮะ เตรียมตัวมาไหม โอเค ดี ทำให้ดีทำให้ถูกแกะหน่อยแกะหน่อย แกะหน่อยแกะหน่อย แกะหน่อยแกะหน่อย อีกทีนึงอีกทีนึง ป้าบเลย เออ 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 เออเออเออ
ขึ้นไปเชื่อไปนับ34
มีเวลามีเวลา
34
อีกทีนึงเออ เออ เออ
36
เออโอเค ผ่าน เดี๋ยวครับเพื่อนๆครับ ใครเข้าเรียนนี่กลับบ้านทั้งหมดเลย ใครเข้าเรียนเสียบนี่กลับบ้านทั้งหมดเลยแปลกมาก
9 74 75 76
สวัสดีครับแต่ตอนนี้ลูก หรือใครมา
หลานค่ะ
เป็นหลาน
ค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ใช่ไหม
จ้ะ
ดีใจไหมฮะ
ดีใจค่ะ
ดีใจคาดว่าจะผ่านไหมสถานีต่อไป
โอ้แต่อยากให้ผ่านละค่ะ <laughs>
อยากให้ผ่าน เห็นเพื่อนๆกลับบ้านเยอะเป็นไง
จ้ะ
สภาพ
อืม
ก็เสียใจกับเขานะ
จ้ะเสียใจกับเขาค่ะ
เสียใจกับเขาสู้ไหมฮะ
จ้ะ
สู้ไหมฮะ
จ้ะสู้ๆค่ะ
<laughs>
เออ
เหลือกี่คนนะพี่
83
จากเท่าไหร่นะ
157ใช่ไหม160 165
จาก165นะฮะมาสมัคร200กว่านะครับมารายงานตัว ทดสอบวันนี้เท่าไหร่นะ160 165นะฮะผ่านกี่คนตอนนี้สถานีแรก ผ่าน83คนนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้กับผู้ทดสอบนะสถานีต่อไปว่าจะ เหลือกี่คนโหดมากเลยชัยภูมิ
สู้ๆค่ะ นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
<laughs> เข้าสู่สถานีซิทอัพครับทุกคนครับ ว้าว ลุยเลย หายากหายาก <laughs> กองเชียร์ เชียร์กองเชียร์ ก็ยังมีเพื่อนเรานะฮะยังไม่ผ่านสถานีนี้ก็มีนะครับ เริ่มทยอยออก ต่อครับทุกคนครับ ว้าว นี่ก็ยังมีออกเรื่อยๆครับทุกคน โอ้ตอนนี้ดูป๋าเนี่ยฮะ อายุ50นะแต่แข็งโป๊กเลยนะโอ้สุดยอดจริงๆ เนี่ย ก็มีออกอีกครับทุกคนครับ อันนี้มีกองเชียร์นะ เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 โอ้มีกองเชียร์มีกองเชียร์ ให้กำลังใจเยอะ อันนี้สายรบพิเศษนะ สายนี้50แล้วตอนนี้ยังไม่หมดเลย50สุดยอดเลย โอ้นี่สายรบพิเศษ55แล้วโอ้ยังมีเวลาอีก สุดยอดเลย พอแล้ว ยอมนะยอมที่55ว้าวตอนนี้ก็ยังมีเพื่อนๆเรานะ ทยอยไม่ผ่านนะ แต่ก็ยังมี ร่างกายแข็งแรงอีกเยอะนะ เรียนรบพิเศษนะเรียนนี้นะคนสุดท้าย ว้าว หลังจากเรียนนี้นะออกไปแล้ว2นะ ว้าว ว้าวนะครับ เอาไปแล้วโอ้ เมื่อกี้เนี่ยคนที่แล้วนี่55นะ อันนี้เรียนรู้พิเศษ <laughs> ว้าวโอ้สุดยอดเลย ไปโอ้ไปครับทุกคน อันนี้ให้กำลังใจเพื่อนๆนะ ตอนนี้โอ้โหข้างหลังนี่ญาติไปหมดแล้วนะตอนนี้ญาติไปหมดแล้วเหลือคนสุดท้ายเรียนรู้พิเศษนะว้าว โอ้ ไปครับ พักได้นะมีเวลา2 นาที โอ้นี่ก็แล้วแต่เทคนิคนะ บางคนก็พักในท่านอนนะ บางคนก็ พักในท่านั่งนะ ตอนนี้ก็ลุ้นไปตามๆกันนะ แต่คนที่ลุ้นกว่านี่เสมียนตาจังหวัดนะเพราะว่าออกไปเยอะว้าวสุดยอดเลย นี่มาแล้วฮะลุ้นตามๆกัน โอ้ อันนี้ก็ท่าน หัวหน้าฝ่ายหน่วยการนะก็มาให้กำลังใจ <laughs> ว้าวโอ้นะครับ32 ที 35นะตอนนี้ผ่านแล้วนะ เหลือแค่ทำคะแนนให้เยอะนะเพื่อได้จัดอันดับดีๆนะ จะได้บรรจุกันเพื่อน ว้าวเอาไปเลยฮะ ดูบรรยากาศนะครับโอ้โหบางคน ทำได้ก็ไปเรื่อยๆนะมีเวลา เราก็มีนาฬิกามาตรฐานนะอยู่ทางนู้น โอ้โห คนให้กำลังใจเยอะที่เสมียนตาจังหวัดนะ เพราะว่าตอนนี้ออกไปเยอะนะครับทุกคนว้าว โอ้โห สภาพนะ โอ้นี่ ได้เท่าไหร่นะได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่
45ครับ
45โอ้นี่นะ โอ้สุดยอดเลยนะ แล้วก็จะมาเซ็นคะแนนของตัวเอง เดี๋ยวเรามาถามกรรมการกลางนะตอนนี้เหลือกี่คน
72 ค่ะ
เมื่อกี้ออกกี่คนนะ
10 คนค่ะ
เมื่อออกอีก10 คนนะทุกคนครับโอ้ต้องเป็นกำลังใจให้ช่วงบ่ายนะวิ่งอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> ตอนนี้กรรมการก็พักเที่ยงนะทุกคนครับ หัวหน้าที่ดีนี่ต้องกินก่อนลูกน้องนะฮะเพราะเราจะได้บอกลูกน้องว่า หัวหน้าครับเชิญกินข้าวครับโอ้กินเลยลูกน้องอิ่มหัวหน้าก็ดีใจแล้วหัวหน้าไม่กินก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ได้พูดถูกแล้วทุกคน
เลยใครเลขไหน
มาเทสร่างกายตอนบ่ายกันต่อครับทุกคนครับเป็นสถานีวิ่งครับ ไปดูกัน อะไรครับ
ปอเรามีกระดาษไหม กระดาษ A4 เอามาเผื่อไหม มีไหมแบ่งครึ่งแล้วเขียนเลข ให้คุณครูแต่ละคน
ที่กระดาษจะมีหมายเลขประจำตัวสอบอยู่ บชป.
จะปล่อยตัวแล้วครับทุกคนครับ ว้าวมาดูกันนะฮะ
ผู้เข้าสอบพร้อมไหมคะ
อะไรครับทุกคนครับ
ให้นึกถึงสถานีที่1กับสถานีที่ 2ที่เราผ่านมาได้แล้วเพราะฉะนั้นสถานีที่3เนี่ยเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ผ่าน
อ้าว พร้อมนะ 10 คนแรกนะ
นะคะ
มาดูกันนะรอบนี้จะ มีใครต้องกลับบ้านก่อน
หน่อยลง
ว้าว
ผู้ ทำการทดสอบ พร้อม
พร้อมแล้วนะฮะ
เจ้าที่บันทึกคะแนนพร้อมเจ้าที่กดเวลาพร้อม โอเคนะครับหลังเส้นอยู่หลังเส้นครับอยู่หลังเส้น ทุกนายพร้อมนะครับ
โอ้โหนี่ออกตัวแรงนะ ว้าวไปแล้วฮะทุกคนเนี่ย
ไปเรื่อยครับไปเรื่อยทำเวลาดีครับ
โอ
จำไว้นะคะไม่ต้องแข่งกับ
้
ชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4ชุดที่5ที่6ที่7ไปเรื่อยครับมีเวลา1 นาที 20ครับมีเวลาเยอะแยะ
เอามาแล้วครับตอนนี้เวลาดีครับทุกคนครับโอ้นี่มาแล้วฮะรอบที่หนึ่งฮะ
สามารถที่จะ ทำเวลาได้ดีครับทำเวลาได้ดีรอรับยางได้เลย
โอ้โหนี่ฮะ
รอรับยางได้เลยยืดแขนมาเลยครับยืดแขนมารอเลย
มาแล้วครับ เด็กใครเด็กมันนะโอ้โหนี
ยืดแขนมารอเลยครั่บยืดแขนมารอ
รับอุปกรณ์ไปแล้วหนึ่ง
เอายางครับยืดแขนมารอเลยยืดแขนมารอเลย
เอาไปแล้วครับ โอ้โห
ยืดแขนมารอเลย นะครับยืดแขนมารอเลยครับ
มาแล้วฮะ โอ้นี่หมายเลข 11 นะ
ไปเรื่อยครับไปเรื่อยไปเรื่อยครับ หนึ่งรอบผ่านนะครับ
มาแล้วฮะ ว้าวโอ้โหนี่มีอีกหนึ่งคนนะ
006 เก้ายาวหน่อย006
มีอีกหนึ่งคนนะคนสุดท้ายของรอบที่หนึ่ง
เก้ายาวเก้ายาวเอาไว้ตัดอุตสาหน้องเลย
เอามาแล้วทุกคนครับโอ้รอบที่สองฮะโอ้โหไปแล้วหนึ่ง
โอเค ได้ครับ
ว้าว
ใครเสร็จแล้วถอย
ไปแล้ว
ใครเสร็จแล้วถอย
ว้าว มาแล้วครับ มาแล้วฮะ
ใครแล้วถอย
ว้าวเด็กใครเด็กมัน
ให้
ไปแล้วฮะ โอ้ดี มาแล้วฮะ ไปแล้วฮะโอ้นี่กรรมการนะ ว้าว ไปแล้วสองรอบ
ไปเลยครับ
เนี่ยสองคนสุดท้ายฮะ
สี่ที ทำเวลาดีไปเลยครับไปเลย
โอ้ไปแล้วฮะ คนสุดท้ายนะฮะ
ไป สองได้ดีมาก ดีดีครับดี เวลาดี เวลาดีมาก ปฏิบัติ
รบพิเศษต้องไปถ่ายรถโรงพยาบาลด้วยรบพิเศษ
5 นาทีผ่าน 5 นาทีผ่านไปครับรอบที่3ผ่านแล้วเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
ซีซั่นนี้ ซีซั่นนี้คาดว่าจะออกกี่คนครับกรรมการนะ
5 นาทีผ่านครับ
คาดว่าจะออกกี่คนครับ
006 ใครจะน็อกรอบแล้ว006
006สู้ๆนะ
โอ้นี่ครับกรรมการที่ให้กำลังใจนะลุ้นไปด้วยกันเลย
ดึงแขนยาวดึงแขนยาวครับ
อะไรครับรอบที่สามฮะ
ดึงแขนยาวดึงแขนครับ ไปต่อเลยไปต่อเลยไปต่อเลย
หายใจลึกๆค่ะหายใจลึกๆ
ดึงแขนยาวๆครับสโตกยาวเยี่ยมครับ เวลาดีเวลาดี กรรมการ
กรรมการ
ดูเลขดูเลขดิดูเลขเรา รอบที่ 4เวลาดี7 นาทีผ่าน
ตอนนี้รอบที่สี่ฮะคนแรกของชุดที่หนึ่งครับรอบที่สี่ครบแล้วนะ
โอ้โห เวลาดีมาก อันนี้นักวิ่งแล้วนะ
โอ้โหนะ
นักวิ่ง
ว้าวไปแล้วฮะ
อย่าเดินเวลาจะเกินเร็วอุตส่าห์ดันพื้นซิทอัพมาแล้ว
โอ้เนี่ยฮะ คนแรกของรอบที่สี่ไปแล้วนะ
06 พื้นเร็ว
จะครบรอบที่ห้านะฮะแต่ว่าก็มีเพื่อนๆเราเริ่มเดินนะ
006 006ไหวไหม
โอ้โห
ไม่ไหวบอกครูนะมีกรรมการอยู่รอบสนามบอกครูนะ
หมายเลข 006 นะ โอ้โหตอนนี้หลายคนก็เริ่มจะหมดนะเพราะเข้ารอบสุดท้ายแล้วนะ
อันนี้รอบที่อะไรนะ รอบที่4แล้ว
โอ้โหนะ โอ้เนี่ยเข้าเส้นชัยแล้วชุดที่หนึ่ง
8 นาที 53
โอ้โหครบแล้วฮะ
853นะ853
มาแล้วนะ แต่อันนี้คือรอบสุดท้ายใช่ไหมอีกหนึ่งรอบนะครับ
901 02 03 04 05 06 07
นี่แหละครับ โอ้ครบ5
07
รอบนะ
07เวลาดีครับ
ว้าว
มาครับ ต่อครับเร็วเร็ว
ไปแล้วฮะไปรายงานตัวนะ
9 1 7 1 8 1 9 2 0 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7มาเร็วมาเร็ว9 3 2 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 40 41 42 43 44 45 46 47 48 10นาที55 11 12 13 14 15 11 นาที10
เราจะมีเพื่อนๆเรานะ มาแล้วครับ โอ้ อ้าว มาแล้ว โอ้โหเนี่ย 006นี่เหลืออีกหนึ่งรอบนะโอ้โห แล้วคนรองสุดท้ายของชุดหนึ่งนะ โอ้เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็รอหมายเลข
06เร็ว
006นะโอ้กำลังมานะ
27 28
มาแล้วฮะหมายเลข 006นะ
29 30 31 32 12นาที 32 วินาที
คนสุดท้ายของชุดหนึ่งนะโอ้โหเนี่ย มาแล้วฮะ
คนที่ผ่านนะครับ
ว้าว
คนที่ผ่านอย่าเพิ่งกลับ
โอ้โหนะ
ให้กลับไปนั่งรอรับบัตรประจำตัวสอบแล้วกลับไปนั่งรอที่บนอัฒจันทร์นะครับ คนที่ไม่ผ่านก็รับบัตรประชาชนตัวเองกลับนะครับแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะครับคนที่ผ่านนั่งรอก่อนนะครับ
เป็นไงบ้างหัวหน้าพจน์วันนี้การสอบ
ชุดนี้น่าจะ
วันนี้
11 นาที
การสอบถือว่าเป็นการสอบที่เข้มข้นมากเลยครับ
25 วินาทีหมดใช่ไหมเกณฑ์ผ่าน
สุดยอดเลยปกติ2
เข้มข้นสุดยอดเลยครับ
กิโลเมตรเขาวิ่งกี่นาที
วิ่ง9
โอ้นี่ผมรบพิเศษวิ่ง5 นาทีครับที่เหลือเป็นลมนะ <laughs> วิ่ง5 นาทีพอที่เหลือเป็นลม
วิ่ง5 นาทีจากนั้นเดิน ไปเลยครับเวลาดีครับ
เอาไปครับให้กำลังใจครับพี่น้องอสนะทุกคนนะ
เวลาดี ครับ ที่เรานั่งไปตรง
ก็เป็นชุดที่2 นะตอนนี้ ก็รอฟังผลนะ
โซ่ ให้นั่งรอแถวนี้เลย ให้ไปนั่งรอข้างบนก็ได้วนวิ่ง
ว้าว อันนี้ชุดที่2 ครับ
เข้ามุมในนะครับเข้ามุมหนึ่งได้นะจะได้แบบย่นมา
อ้าว ในชุดที่2ครับทุกคนครับ
หลังเส้นอยู่หลังเส้นนะครับอยู่หลังเส้นนะ ครับ
ไปแล้วครับชุดที่ 2 นะ
ผู้รับการสอบพร้ อมนะครับพร้อมนะ
โอ้นี่นะเข้มข้นมากนะครับการสอบสปีนี้ครับ ผู้คนให้ความสนใจเยอะมากเลย ไปแล้วครับชุดที่สอง
ปล่อยมาแล้ว
<laughs> ไปแล้วนะ
ไปเลยครับไปใส่แขนยื่นให้เลย
ว้าวแล้วครับ
ให้เขาจัดสรรของเขาเองเดี๋ยวเขาจะเสียเวลาชะลอเรา ดูเลขตัวเองนะ
โอ้เดีย
โอเคไปครับ
ก็อย่าลืมติดตามนะ
177เวลาดีครับ1 นาที40วินาทีเอง
ว่าใคร จะ
ไปไป
เข้ารอบบ้างนะครับไปสอบภาคความรู้ต่อไปนะครับ
ไป ไปครับไปเรื่อยเยี่ยมครับเวลาดีเกาะกลุ่มดีครับกลุ่มนี้
ก็ ชุดแรกนะมีตกไปหนึ่งคนนะครับ
เกาะไปเรื่อยครับเกาะไปเรื่อย
รอดูชุดสองว่า
จัดสรรเวลาให้ดีจัดสรรเวลาให้ดี
จะเหลือกี่คนนะครับ แล้วก็มารอฟังข่าวนะครับว่า
กลุ่มนี้
จะเหลือกี่คนครับที่จะ
2 นาทีผ่าน
เข้าสู่การสอบ
2นาทีผ่าน
ภาคทฤษฎีนะครับภาคความรู้แล้วก็สัมภาษณ์นะครับ
ครับ หนึ่งรอบกว่า2 นาทีก็โอเคโอเคได้อยู่